สวัสดีครับชาวเกมเมอร์วันนี้ผมมาอยู่กับผมครับ Castsmile ผมขอข้ามเลยแล้วกัน ผมก็มาเล่นเกมนี้ไม่เคยเล่นนะเกมนี้อยู่ในบ้าน วันนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยครับก็ขออภัยนะ Dinner Room Dining Room เปิดฉากมาไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม เปิดฉากมาก็เดินแล้ว
อะไร
ชื่อ โห แค่ขอบแคทครั้งแรกไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห ทำไมต้องแคทใหม่ด้วย Happy Birthday แม่ขอชักโครก ก็อยาก Happy Birthday อยู่นะ I love you too แล้วไง เห็นน้ำไหลไหมนั่นไงน้ำไหลเนี่ย ผมนี่จะวางหูฟังดีไหมเนาะ ตรงนี้ผมขอ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จุดจุด หัวใจมัน หัวใจเต้นแรง มันมาแล้ว จึง ขอ5 บาท อ้าวทำไมเสียงไม่มีอ่ะเสียงไม่มีเกิดอะไรขึ้น เฮ้เสียงไม่มีรอดตายไป เสียงแก้หูไปแล้วรอบหนึ่ง มาดูอะไรครับไม่ต้องดูไม่ต้องดูคิดถึงรู้ คิดถึงครับมาแล้ว2 ตัว ตุบตุบ ตุบตุบจะตุบตุบเนี่ยเต้นเป็นเพลงเลย บัตรเครดิตหรืออะไร เป็นครูสอนโรงเรียนมั้ง นางสาวมาเรียจูเลียจูลี่หรือจูเลียเนี่ยครับ เลขรหัส 4861327844 B 200 ตึบตึบ ตึบตึบ อะไรอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บัตรล่วงคือ โอ้โห ไม่เอา แหม นี่ห้อง4แล้วครับห้อง ไม่รู้เหมือนกันนะแปลไม่เป็น กดสิครับ ดูหน้าพ่อกันครับแล้วก็หน้าพ่อกดแล้ว พ่อเหลือหละลูกตา อ่ะ what เพลงมีแค่นี้หรือยังไง ฉันขอโทษนะ บ๊ายบาย อะไรเนี่ย อันนี้ผมก็แปลไม่ได้นะ คือจะเอาอะไร กด โอ้ย goodbye คืออะไรอะ ไม่ดูไม่ดูกลัว ปืนหยิบออกมา หยิบอีกรอบนึง อุ้ย นั่นไงครับ แม่สงสัยกินน้ำแดงเยอะไปหน่อย อุ้ยเยอะเลยอย่างเงี้ยเยอะเกินซอสมะเขือเทศพุ่ง วันนี้มาไวแปลกๆครับแป๊บเดียวห้อง5แล้ว เปิดไฟแล้วก็ปิดเปิด เปิด นั่นไง อ่านฉันขอโทษ ฉันไม่สามารถทำได้และฉันรักครอบครัวมากฉัน ฆ่าทั้งครอบครัวเลย มาเฮ้ยอุ้ย โอ้โห เต็มจอ โอ้ ผมก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้ครับความสยองขวัญยังมีอีกนะฮะ ขอจบคลิปถ้าชอบมากก็กดไลค์นะถ้าชอบมากๆก็กด Subscribe นะฮะ ขอจบเพียงเท่านี้กันนะโอ้ย กลัว